เอา
หัวอย่าง
แม่นหยัง
ไป
แม่นหยัง
ไปร้องเพลงเร็วไปเลยกับหัว
เออ
ที่เมียเหรอ
ปาก ปากกระบอก
ตัวออก
อย่าตดเด้
เออ เออ
หมอหัวลายก็ให้แล้วได้บัดนี้
อย่าเหี่ยวหยอดเด้อ บ่แม่นเหี่ยวหยอดเด้อ
เสียแล้วล่ะ
เอา
นี่ โอ้ยมัวเงินมาลอง โอ้ยมีแบบโอ้ย โอ้ย หัว
ซอร้องได้บ่
เราที่ห่อได้วะ
ทุกคืนฉันยืนน่ะบ่
จ้า
บ่ลองลองบ่จบ เคยเคยจักว่าเคยฟังค่ะ
โอ้ย โอ้เสียหลังหอมเลยนะ
หอมเสียอีหล่าหอมมาสั่นมื้อนี้ สุดนั่น
เอาน้ำยาได้ไหม
สิไปใส่อั่น